คุณเคยสงสัยไหมว่าความรักในวัยชราจะสามารถทดสอบความจริงใจได้หรือไม่ พี่สะใภ้และเขาใกล้ชิดจนหัวใจเต้นแรงแต่ความลับบางอย่างกำลังรอคอยจะเปิดเผย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณต้องกลั้นหายใจ คุณจะเลือกอยู่ข้างความรักหรือเผชิญความจริงที่ช็อกใจ แสงเย็นของยามบ่ายสาดเข้ามาทางหน้าต่าง กระทบลงบนโต๊ะไม้เก่า ที่วางดอกกุหลาบแดงสดไว้ในแจกันใส พี่สะใภ้นั่งอยู่บนเก้าอี้ผมสีเงินของเธอส่องประกายใต้แสงแดด มือเล็กๆของเธอสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปหยิบแก้วชาอุ่นๆ รสชาตินุ่มละมุนของชาทำให้เธอยิ้มเบาๆ เขายืนอยู่ใกล้ๆ มองเธอด้วยสายตาอบอุ่น ใจเขาเต้นแรงเหมือนครั้งแรกที่พบกัน กลิ่นดอกกุหลาบลอยมาแต่จมูกทำให้หัวใจเขาอ่อนโยนลง พี่สะใภ้อย่าถอดออกให้เป็นแบบนี้ เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอเหลือบตามองเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเข้าสู่หัวใจ มือเขาเอื้อมไปจับมือเธอ นิ้วของเขาสัมผัสผิวอ่อนนุ่ม ความเงียบระหว่างพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่พูดไม่ได้ เพียงแค่สายตาก็สื่อสารทุกอย่าง ลมพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ทำให้ผ้าม่านปลิวไหวเบาๆ เธอรู้สึกถึงความใกล้ชิดที่มากเกินกว่าจะอธิบาย ใจเธอสั่นระรัวราวกับเป็นครั้งแรกของความรัก เขาเอ่ยเสียงต่ำ เดี๋ยวจะใส่เข้าไป คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอกระตุก เธอไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยนั้นทำให้เธอยอมให้ใกล้เขา แสงแดดเริ่มจางลง ห้องเต็มไปด้วยเงาอ่อนๆ แต่ความอบอุ่นระหว่างพวกเขาไม่จางหาย เสียงหัวใจเต้นสอดประสานกันเหมือนดนตรีเบาๆ พี่สะใภ้ยิ้มบางๆ เอียงหน้าลงไปใกล้เขา กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาอบอวลอยู่รอบตัว ความรักในวัยชรานี้กลับสดใสและทรงพลัง เหมือนความทรงจำเก่าๆที่กลับมามีชีวิต เขาเอามือวางเบาๆบนแก้มเธอ สัมผัสนั้นทำให้หัวใจทั้งคู่สั่นสะเทือน ความรู้สึกบางอย่างที่พวกเขาเก็บไว้มานานถูกปลดปล่อยออกมา ทั้งสองหยุดหายใจรู้สึกถึงโลกที่หยุดหมุน รอยยิ้มของเธอส่องประกาย แววตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนา ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด ยกเว้นเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน มือของเขายังคงสัมผัสแก้มเธออย่างแผ่วเบา แต่แรงกดนั้นเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเข้ามาในหัวใจ เหมือนทุกความเหงาที่เก็บไว้ตลอดหลายปีถูกละลายหายไป เสียงนาฬิกาในห้องดังเป็นจังหวะช้าๆ แต่ละวินาทีเหมือนยืดออกเป็นชั่วโมง เธอมองตาเขาแล้วรู้สึกถึงบางสิ่งที่เกินคำบรรยาย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา เขาเอื้อมมือไปลูบเส้นผมสีเงินของเธอ ปลายนิ้วสัมผัสถึงความนุ่มและอบอุ่น ความทรงจำเก่าที่เคยมีร่วมกันย้อนกลับมา ทำให้เธอหลับตาและถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่ต้องกลัว เสียงเขากระซิบเบาๆข้างหู ทำให้ขนลุกเกลียวไปทั้งร่าง เธอรู้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่เพียงคำปลอบประโลม แต่เป็นคำสัญญาที่ลึกซึ้งและจริงใจ ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่างอีกครั้ง ทำให้ผ้าม่านปลิวไหวราวกับเต้นไปกับจังหวะหัวใจ กลิ่นใบไม้ที่อยู่ด้านนอกเข้ามาแตะจมูก สร้างความรู้สึกสดชื่นและเปราะบางในเวลาเดียวกัน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ดวงตาสีเข้มมองตรงเข้าตาเธอ แววตานั้นเต็มไปด้วยความรัก แต่ก็มีความกระวนกระวายบางอย่างซ่อนอยู่ เธอสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูด แรงดึงดูดที่ทำให้หัวใจสั่นไหว เธอยื่นมือไปแตะอกเขา รู้สึกถึงความอบอุ่นและจังหวะหัวใจที่สอดประสาน ลมหายใจของเขาเข้ามาผสมกับลมหายใจของเธอ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เหลือเพียงพวกเขาอยู่ด้วยกันในห้องเล็กๆแห่งนี้ เสียงนกจากด้านนอกดังแว่วๆ แต่เธอกลับไม่ได้ยินอย่างชัดเจน เพราะความรู้สึกภายในทำให้เธอจมอยู่กับเขา สัมผัสแต่ละอย่างของเขา ความอบอุ่นความนุ่มนวลและความมั่นคง เดี๋ยวฉันใส่ให้เข้าไป คำพูดนั้นกลับมาอีกครั้ง ทำให้เธอใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะความตึงเครียดที่เต็มไปด้วยความใกล้ชิด เธอยิ้มบางๆและพยักหน้า ปล่อยให้เขาใกล้ชิดเธอมากขึ้น เขาเอามือประคองมือเธอ นิ้วของเขาประสานกับนิ้วเธออย่างแนบชิด เธอรู้สึกถึงความมั่นคงและความปลอดภัย แม้ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด แต่ตรงนี้ทุกอย่างหยุดนิ่ง เธอเริ่มสังเกตความอบอุ่นที่ไหลจากร่างเขา มันไม่ได้มาเพียงจากผิวหนัง แต่เป็นความรู้สึกที่เก็บสะสมมานาน ความรักความห่วงใยและความทรงจำ ทั้งหมดหลอมรวมอยู่ในแต่ละสัมผัส เขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเพลงที่โอบกอดหัวใจ ทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตนี้ รวมถึงความผิดหวังและความเหงา ถูกเยียวยาในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แสงแดดเริ่มอ่อนลง ทาบลงบนผิวของพวกเขา สร้างเงานุ่มๆรอบตัว เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นรอบหัวใจ เหมือนโลกทั้งใบเต็มไปด้วยความรัก เขาเอียงหน้าเข้ามาใกล้ สัมผัสริมฝีปากกับแก้มของเธอเบาๆ ความรู้สึกนั้นไม่รุนแรงแต่ลึกซึ้ง ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนน้ำในสายน้ำเย็นที่ไหลเข้ามากระทบหิน เย็นชุ่มและกระตุ้นความรู้สึก เธอเอียงหัวไปสัมผัสเขา ลมหายใจของทั้งคู่ปะทะกัน ทำให้ความตึงเครียดภายในใจคลายลง ความรู้สึกละมุนและปลอดภัยไหลเข้ามาแทนที่ เธอรู้สึกว่าทุกอย่างที่เคยสูญเสียไป กลับคืนมาในเสี้ยววินาทีนี้ เสียงนาฬิกายังคงดัง แต่ตอนนี้ไม่ทำให้เธอรู้สึกกังวล แต่เป็นจังหวะของหัวใจที่สอดประสานกัน เธอเอื้อมมือไปแตะผมเขาเบาๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นและสัมผัสที่แท้จริง ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ทำให้ผ้าม่านไหวพลิ้ว แต่เขากลับเอื้อมมือมาประคองเธอ เหมือนโลกภายนอกไม่สามารถทำอะไรได้ พวกเขาอยู่ด้วยกันในโลกของตัวเอง เต็มไปด้วยความรักและความใกล้ชิด ไม่เคยคิดว่าจะมีวันแบบนี้ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่เขากลับยิ้มอบอุ่น ทำให้หัวใจเธอสงบลง เธอรู้ว่าความรักในวัยชรานี้ มีพลังมากกว่าที่เคยคิด เขาเอียงหน้าลง ริมฝีปากใกล้กับหูเธอ กระซิบเบาๆ เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและรักแท้ ทำให้หัวใจของเธอสั่นสะเทือน ความรู้สึกทั้งหมดที่เก็บไว้นาน ถูกปลดปล่อยออกมาในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เธอยิ้มออกมา น้ำตาเล็กๆไหลอาบแก้ม แต่ไม่ใช่น้ำตาเศร้า เป็นน้ำตาของความสุข ของความรักที่แท้จริง และความรู้สึกที่ไม่มีวันลืม เขายังคงประคองมือเธอ ทั้งสองจมอยู่กับความรู้สึกนั้น โลกภายนอกเลือนลางหายไป เหลือเพียงความอบอุ่น และหัวใจสองดวงที่เต้นสอดประสานกัน มือของเขายังคงประคองมือเธอไว้แน่น แต่สัมผัสนั้นไม่รุนแรง เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความรัก เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเข้ามาในหัวใจ เหมือนทุกความเหงาที่เก็บสะสมมาตลอดหลายปีถูกละลายออก ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ทำให้ผ้าม่านไหวเป็นจังหวะ เธอเอียงหน้าพิงไหล่เขา ดวงตาปิดเบาๆ เพื่อซึมซับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น เขาลูบหลังเธอเบาๆ ความรู้สึกที่แผ่วเบานั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เหมือนเด็กสาวที่เพิ่งพบรักครั้งแรก แต่ลึกซึ้งและทรงพลังยิ่งกว่า ทุกความเศร้าทุกความเหงา ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง ฉันอยากให้พี่สะใภ้อยู่แบบนี้ตลอดไป เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอสะดุ้งเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ความรู้สึกนั้นทำให้ร่างกายของเธอสั่นระริก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรัก แต่ก็มีความกังวลบางอย่างซ่อนอยู่ เธอสามารถเห็นมันได้ชัดเจน ความกังวลนั้นทำให้เขาดูมนุษย์มากขึ้น และทำให้เธอรักเขามากขึ้นไปอีก เธอเอียงหน้าพิงอกเขา ได้ยินเสียงหัวใจเขาชัดเจน มันเต้นสอดประสานกับหัวใจเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย และความอบอุ่นที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสมา เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากของเขาแทบจะสัมผัสกับเธอ แต่ก็หยุดเพียงแค่ใกล้ชิด ความใกล้ชิดนั้นเต็มไปด้วยความหมาย มากกว่าการจุมพิตใดๆ มันคือคำสัญญา คือความรักที่ไม่ต้องพูดก็เข้าใจ แสงแดดเย็นเริ่มจางลง กระทบกับผิวของพวกเขาอย่างอ่อนโยน ทำให้ร่างกายทั้งสองเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยแสงทอง เธอรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ไม่มีวันจบลง และอยากให้มันหยุดอยู่ตรงนี้ตลอดไป เขากลืนน้ำลาย แล้วกระซิบข้างหูเธออีกครั้ง เดี๋ยวจะใส่เข้าไป คำพูดนั้นทำให้เธอใจเต้นแรงขึ้นอีก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความตึงเครียดที่เต็มไปด้วยความใกล้ชิด เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขา เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนา ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนคลื่นลมอ่อนๆพัดผ่านใจ ทำให้หัวใจทั้งสองดวงสั่นสะเทือนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเอามือประคองแก้มเธอ ราวกับกลัวว่าเธอจะหายไป ความอบอุ่นนั้นซึมลึกเข้าไปในทุกเซลล์ ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยที่สุดในโลก แม้ความชราและเวลาที่ผ่านมา ก็ไม่สามารถทำลายความรักนี้ได้ เธอเริ่มยิ้ม น้ำตาเล็กๆไหลอาบแก้ม แต่ไม่ใช่น้ำตาเศร้า เป็นน้ำตาของความสุข และการได้พบกับรักแท้ในวัยชรา เขาเอียงหน้าเข้ามาใกล้มากขึ้น คราวนี้สัมผัสเบาๆของริมฝีปาก ทำให้เธอสถาน หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองในยามสงคราม แต่ก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและปลอดภัย ลมหายใจทั้งสองปะทะกัน เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่แรงเกินกว่าจะอธิบาย ทุกความรู้สึกที่เก็บไว้เป็นปี ตอนนี้ถูกปลดปล่อยออกมาทั้งหมด โลกภายนอกเลือนลาง เหลือเพียงความอบอุ่นและหัวใจสองดวงที่เชื่อมโยงกัน เขาจับมือเธอทั้งสองข้าง ดวงตาของเขามองเธออย่างตั้งใจ ความรักในวัยชรานี้ไม่ต้องคำพูดเยอะ เพราะทุกการกระทำ ทุกสัมผัส คือคำพูดแทนใจที่ลึกซึ้งที่สุด เธอเอนตัวพิงเขาแน่นขึ้น รู้สึกถึงความมั่นคงและความอ่อนโยน ทุกสิ่งรอบตัวเลือนหายไป เหลือเพียงพวกเขาในโลกเล็กๆของตัวเอง เต็มไปด้วยความรักและความใกล้ชิด เขาเอื้อมมือไปลูบผมเธอ ความรู้สึกนั้นลึกซึ้งและละมุนละไม เธอหลับตาและสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความอบอุ่น และความรักที่ไม่เคยมีใครเข้าใจได้ เสียงนาฬิกาในห้องดังช้าๆ แต่กลับไม่รบกวนความรู้สึกของเธอ ทุกจังหวะหัวใจสอดประสาน ทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมีค่า และรักนี้มีค่ามากที่สุด ลมพัดแรงขึ้น ผ้าม่านปลิวไหวพลิ้ว แต่เขาเอื้อมมือมากอดเธอ ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย เหมือนโลกภายนอกไม่สามารถเข้ามาแตะพวกเขาได้ ไม่เคยคิดว่าจะมีวันแบบนี้ เธอพึมพำเสียงเบา เขายิ้มและประคองใบหน้าของเธอ สายตาของเขาอบอุ่นและมั่นคง เหมือนสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เธอเอียงหน้าเข้าหาเขา สัมผัสเบาๆของริมฝีปากกับแก้ม ทำให้หัวใจทั้งสองดวงเต้นแรงและสั่นสะเทือน ความรู้สึกทั้งหมดที่เก็บไว้เป็นปี ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ แสงแดดยามเย็นเริ่มอ่อนลง ทาบลงบนผิวของพวกเขา ทำให้ร่างกายทั้งสองเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยความอบอุ่น เธอรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ไม่มีวันสิ้นสุด และอยากให้มันหยุดอยู่ตรงนี้ตลอดไป เขาโน้มหน้าลงมาช้าๆ ริมฝีปากใกล้กับริมฝีปากเธอ แต่ยังคงเว้นระยะ ความใกล้ชิดนั้นเต็มไปด้วยความหมาย มากกว่าการจุมพิตใดๆ มันคือความรักที่ไม่ต้องพูดก็เข้าใจ เธอหลับตาและสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ ลมหายใจของเขาอบอวลอยู่รอบตัว ทุกความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อพวกเขา มือของเขายังคงประคองเธอไว้ นิ้วทั้งสองสอดประสานกันแน่น ความรักในวัยชรานี้ไม่ได้มาง่ายๆ แต่ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้า เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความมั่นคง เธอเอนตัวพิงเขาแน่นขึ้น ดวงตาเธอเปล่งประกาย น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข และการได้พบกับรักแท้ ความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย แสงสุดท้ายของวันสาดเข้ามา ตกกระทบบนใบหน้าทั้งสอง สร้างเงานุ่มๆรอบตัว ทำให้ช่วงเวลาแห่งความรักนี้สมบูรณ์แบบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อพวกเขา เขาเอื้อมมือไปลูบแก้มเธอ และกระซิบข้างหู พี่สะใภ้เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป หัวใจเธอสั่นสะท้าน เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งที่เคยสูญเสียไป กลับคืนมาในเสี้ยววินาทีนี้ เธอยิ้มและหลับตาลงอีกครั้ง จมอยู่ในความรักและความอบอุ่น หัวใจสองดวงสอดประสานกัน เหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นของพวกเขาเพียงสองคน ความเงียบเข้าปกคลุมห้องหลังจากช่วงเวลาที่แสนอบอุ่น แต่ใจเธอยังคงเต้นแรงไม่หยุด หัวใจของเขาก็เหมือนกัน ความรู้สึกที่อบอุ่นเริ่มเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดเล็กๆ เหมือนลมพายุที่ใกล้เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว สายตาของเขามองไปที่หน้าต่าง ดวงตาสีเข้มซับซ้อน ราวกับกำลังต่อสู้กับความคิดบางอย่าง เธอสังเกตเห็นรอยยิ้มของเขาสั่นเล็กน้อย และหัวใจของเธอก็สะดุ้งทันที พี่สะใภ้เรามีบางสิ่งต้องคุยกัน เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก เธอรู้สึกถึงความจริงจัง ความรู้สึกอบอุ่นจากครู่ก่อนถูกแทนที่ด้วยความไม่แน่นอน เขานั่งลงข้างเธอ มือทั้งสองยังคงจับกันแน่น แต่ความเงียบระหว่างพวกเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ลมหายใจของทั้งสองสั้นลง เหมือนรอคอยคำพูดสำคัญ ฉัน ฉันมีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้บอก เสียงเขาสั่นเล็กน้อย หัวใจเธอสั่นแรง ความตื่นเต้นผสมกับความกลัว ทำให้ลมเย็นพัดผ่านร่างกาย เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ก็มีความอยากรู้แฝงอยู่ เขาละสายตาออกไปทางอื่น แล้วค่อยๆหันกลับมา ดวงตาของเขาเจอความเสียใจบางอย่าง ฉัน ฉันไม่อยากให้พี่สะใภ้เสียใจ เขาพูดเบาๆ แต่เสียงนั้นก้องในหัวใจเธอ ความเงียบตามมาหลังคำพูด ยาวนานจนทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เธอจับมือเขาแน่นขึ้น พยายามส่งความมั่นใจให้ แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว เขาเงยหน้ามองเธอ ดวงตาเข้มข้นจนเธอแทบจมลงไป ฉัน ฉันไม่เคยบอกใครเรื่องนี้ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ความอบอุ่นที่เคยรู้สึกหายไป แทนที่ด้วยความสงสัยและความตึงเครียด เธอเอียงหัวถามเสียงเบา อะไร อะไรที่พี่พูดไม่ได้ เขาเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความกังวล ฉันเคยเคยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เสียงเขาสั่น หัวใจเธอเหมือนถูกกระชาก ความอบอุ่นก่อนหน้านี้สั่นสะเทือน ความรักที่เธอมั่นใจกำลังสั่นไหว เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ร่างกายสั่นเล็กน้อย แต่ใจเธอยังคงยึดมั่นในความรัก เธอยื่นมือไปแตะแก้มเขา บอกฉัน ฉันจะเข้าใจ เสียงเธอสั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง เขาหลับตาลง กลืนน้ำลาย และเริ่มเล่าเรื่องราวที่ซ่อนเร้นมานาน เรื่องราวที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความเสียใจ และความปรารถนาที่อยากให้เธอเข้าใจ เธอฟังทุกคำ น้ำตาเริ่มไหล แต่ไม่ใช่เพราะโกรธหรือเสียใจ เป็นเพราะความเห็นใจและความรักที่ไม่จางหาย หัวใจเธอสั่นสะท้าน แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาหันมามองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวัง ฉันอยากให้เรายังคงอยู่ด้วยกัน แต่ฉันกลัวว่าเรื่องนี้จะทำลายเรา หัวใจเธอปวดร้าว แต่กลับเต็มไปด้วยความรัก เธอจับมือเขาแน่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันอยู่ตรงนี้กับคุณ น้ำเสียงมั่นคงและอบอุ่น ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ และหัวใจเขาเริ่มสงบลงบ้าง แสงแดดยามเย็นตกกระทบผิวทั้งสอง สร้างเงานุ่มๆรอบตัว โลกภายนอกเหมือนถูกตัดขาด เหลือเพียงความรักและความอบอุ่น แม้ความจริงจะทำให้ใจสั่น แต่ความรักยังคงยืนหยัด เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากแทบจะสัมผัสกัน แต่ยังเว้นระยะ ทั้งสองรู้สึกถึงแรงดึงดูด และความกลัวเล็กๆของการเปิดเผยหัวใจทั้งหมด ลมหายใจทั้งสองสอดประสานกัน เธอพิงหน้าลงบนอกเขา ได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรง มันเป็นเสียงที่บอกว่าพวกเขายังอยู่ด้วยกัน แม้ความลับจะถูกเปิดเผย ความรักยังคงอยู่ เขาเอื้อมมือไปลูบผมเธอ ความรู้สึกนั้นละมุนละไม เหมือนต้องการบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง แต่ความรักและความปรารถนายังคงแรง พวกเขานั่งอยู่ในความเงียบ จับมือกันแน่น และมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงสุดท้ายของวันสาดเข้ามา ทำให้ร่างกายทั้งสองอบอุ่น น้ำตาไหลรินบนแก้ม เธอรู้สึกถึงความสงบ และความมั่นคง ความรักในวัยชรานี้ไม่เหมือนรักครั้งแรก แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความผูกพันลึกซึ้ง เขาเอียงหน้าเข้ามา ริมฝีปากสัมผัสแก้มเบาๆ และกระซิบข้างหู ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันรักคุณเสมอ หัวใจเธอสั่นสะท้าน เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก ลมเย็นพัดเข้ามาอีกครั้ง ผ้าม่านไหวพลิ้ว แต่พวกเขาไม่สนใจโลกภายนอก เพราะตอนนี้ หัวใจทั้งสองดวงเชื่อมต่อกัน เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้ เธอหลับตาลงอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงราวกับกลองดังในอก ลมหายใจของเขาอบอวลอยู่รอบตัว เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อพวกเขา แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ทำให้ทั้งสองสะดุ้ง ความอบอุ่นที่เคยมีสะดุดชั่วขณะ หัวใจของเธอสั่นด้วยความวิตก เขารีบลุกขึ้น เดินไปหยิบโทรศัพท์จากโต๊ะ หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมกับชื่อที่ทำให้เขาเกรง เธอมองตาม แต่ไม่กล้าพูดอะไร ความสงบก่อนหน้านี้เริ่มถูกทำลาย ใช่ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ เสียงเขาแผ่วเบาแต่จริงจัง เธอรู้ทันทีว่ามีบางสิ่งร้ายแรงเกิดขึ้น แต่ไม่ทันได้ถาม เขาก็วางสายแล้วหันมามองเธอ ดวงตาของเขาเจือด้วยความกังวล และความเสียใจลึกๆ เธอถามเสียงเบา เกิดอะไรขึ้น แต่เขาเพียงส่ายหน้า และยื่นมือมาประคองเธอแน่น ฉันต้องไปจัดการบางอย่างเดี๋ยวนี้ เสียงเขากระชับและหนักแน่น ความอบอุ่นและความปลอดภัยที่เธอเคยรู้สึก ถูกแทนที่ด้วยความหวาดหวั่น หัวใจเธอสั่นแรงขึ้น เธอจับมือเขาแน่น ฉันไปด้วย แต่เขาส่ายหน้า ไม่คุณต้องอยู่ที่นี่ เสียงเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยและเศร้า เธอยืนอยู่ที่เดิม มองเขาเดินออกจากห้อง หัวใจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ผ้าม่านไหวพลิ้ว เหมือนลมกำลังพัดพาความสงบออกไป เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ เธอนั่งลงบนเก้าอี้ จับมือของตัวเองแน่น รอคอยเขากลับมา แต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล ราวกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ข้างนอก เสียงเปิดประตูดังขึ้นเบาๆ เธอลุกขึ้น แต่ภาพที่เห็นทำให้เธอช็อก เขาไม่ได้กลับมาเพียงคนเดียว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความเจ็บปวด แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอสั่นแรงที่สุด คือร่างของอีกคนที่ยืนอยู่ข้างเขา หญิงสาวคนนี้ ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ยิ้มบางๆแต่เต็มไปด้วยความรู้ลึกซึ้ง หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ ความอบอุ่นทั้งหมดที่เคยมี กลับกลายเป็นความสับสนและเจ็บปวด เขาเดินเข้ามาใกล้ และพูดเบาๆ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้คุณเจอแบบนี้ เสียงเขาเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ แต่คำพูดนั้นไม่สามารถเยียวยาหัวใจที่สั่นสะเทือนได้ เธอรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่าน เหมือนโลกทั้งใบหดตัวลงรอบตัว ความรักที่เธอมั่นใจถูกสั่นคลอนอย่างแรง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ไม่ใช่เพราะความเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความเจ็บปวดและความทรงจำที่พังทลาย เขาเอื้อมมือมาประคองเธอ แต่เธอถอยออก ร่างกายสั่นด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ความรักความผิดหวังความสับสน ทุกอย่างผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวอีกคนยิ้ม เหมือนรู้ความรู้สึกของเธอ และพูดเบาๆ ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ได้มาทำร้ายใคร แต่คำพูดนั้นกลับทำให้หัวใจเธอสับสนมากขึ้น เพราะความจริงไม่ได้ง่ายเหมือนที่เธอคิด เขานั่งลงข้างเธอ จับมือเธอแน่น ฉันต้องบอกคุณทุกอย่าง เสียงเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ แต่หัวใจเธอยังคงสั่น ไม่แน่ใจว่าพร้อมจะฟังหรือไม่ เธอหลับตา น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจสับสนแต่ยังคงรักเขา เธอไม่รู้ว่าความรักนี้จะอยู่รอดหรือไม่ แต่ในเสี้ยววินาที เธอยังคงยึดมั่นในความรู้สึกนั้น เขาเริ่มเล่า เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในอดีต ความลับที่เขาเก็บไว้ ความสัมพันธ์ที่ไม่เคยเปิดเผย ทุกคำพูดทำให้หัวใจเธอสั่นแรง เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงทีละชั้น หญิงสาวอีกคนยืนฟัง แต่ไม่ขัดขวาง เพียงยืนอยู่ตรงนั้น เป็นเงาที่เธอไม่สามารถละสายตาออก ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความตึงเครียดที่แผ่ซ่าน หัวใจทั้งสองเต้นแรง และลมหายใจสั้นลง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากเขา แต่ก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดจากความจริง น้ำตาไหลไม่หยุด ความรักความผิดหวังและความทรงจำ ทั้งหมดผสมปนเปกันจนแทบจะรับไม่ไหว เขาเอื้อมมือไปลูบแก้มเธอ แต่เธอถอยออก ฉัน ฉันต้องการเวลา เสียงเธอสั่น เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรักที่ไม่สิ้นสุด เขาพยักหน้า ฉันเข้าใจ ฉันจะรอคุณ แม้เสียงเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่ความจริงใจนั้นทำให้หัวใจเธอสงบลงบ้าง แสงไฟเย็นส่องลงมาบนพวกเขา ผ้าม่านไหวพลิ้วตามแรงลม หัวใจทั้งสองดวงเต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อน แต่ในเสี้ยววินาทีนี้ ความรักยังคงมีอยู่ แม้ความจริงจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอหลับตาอีกครั้ง พิงตัวลงบนเก้าอี้ น้ำตาไหลริน แต่ในใจยังมีความหวัง ว่าความรักนี้จะสามารถฟื้นขึ้น แม้โลกจะเปลี่ยนไป และแม้ความลับจะเปิดเผย เขานั่งอยู่ข้างเธอ มือทั้งสองยังคงจับกันแน่น เหมือนคำสัญญาที่ไม่มีวันสลาย และแม้ความจริงจะทำให้เจ็บปวด ความรักในวัยชรายังคงแข็งแรง และเธอรู้ว่าตลอดไป หัวใจของเธอและเขาจะเชื่อมโยงกันไม่จาง หลังจากความตึงเครียดและความจริงทั้งหมดผ่านไป เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ มือยังคงจับมือเขาแน่น แต่หัวใจเริ่มสงบลง ลมหายใจทั้งคู่เริ่มเป็นจังหวะเดียวกัน เขาหันมามองเธอ ดวงตายังคงเต็มไปด้วยความรักและความเสียใจ แต่ครั้งนี้แววตานั้นอบอุ่นกว่าเดิม เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องพูดก็เข้าใจ เธอยิ้มบางๆ น้ำตาไหลช้าๆ แต่ไม่ใช่น้ำตาเศร้า เป็นน้ำตาของความอิ่มเอม ความรักที่ทั้งสองมีให้กัน แม้ความลับจะเคยทำให้เจ็บปวด แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกทำให้ชัดเจน เขาโน้มตัวเข้ามา สัมผัสเบาๆของริมฝีปากบนแก้มเธอ เหมือนการบอกว่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างกลับมาสู่ความสงบและอบอุ่น แสงเย็นของยามเย็นสาดเข้ามา ตกกระทบบนใบหน้าและผมของเธอ สร้างเงานุ่มๆรอบตัวทั้งสอง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เพื่อให้ช่วงเวลาแห่งความรักนี้ยาวนานที่สุด เธอพิงตัวเข้าหาเขา หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง ทุกอย่างที่เคยกลัวและสงสัย ตอนนี้กลับกลายเป็นความทรงจำที่ทำให้ความรักของพวกเขาแข็งแรงขึ้น เขาสอดแขนรอบเอวเธอ กอดแน่นอย่างเต็มใจ แต่ไม่รุนแรง เป็นความอ่อนโยนและความมั่นคง ที่บอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะอยู่ตรงนี้เคียงข้างเธอเสมอ เธอหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง น้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆ เต็มไปด้วยความสุขและความรักที่ไม่เคยจาง พวกเขานั่งอยู่เช่นนั้น เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความหมาย แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย แต่ในห้องเล็กๆนี้ ความรักความเข้าใจและความอบอุ่น กลับกลายเป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุด เธอเปิดตาขึ้น มองตาเขาอีกครั้ง และรอยยิ้มของทั้งสองสื่อสารทุกสิ่ง ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ เพราะทุกการกระทำและทุกสัมผัส บอกเล่าความรักที่ลึกซึ้งที่สุด เขากระซิบเบาๆข้างหู เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป หัวใจเธอสั่นสะท้าน แต่ครั้งนี้เป็นความสั่นที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความมั่นใจ แสงสุดท้ายของวันสาดเข้ามา ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวอบอุ่น ผ้าม่านปลิวไหว เหมือนโลกทั้งใบยิ้มให้พวกเขา เธอเอียงหน้าลงพิงไหล่เขา และรู้สึกถึงความรักที่แท้จริง ความรักที่เกิดขึ้นแม้ในวัยชรา เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความอ่อนโยน และความทรงจำที่ไม่ลืม หัวใจสองดวงสอดประสานกัน และแม้เวลาจะผ่านไป ความรักของพวกเขายังคงอยู่ แข็งแรงและสง่างาม เหมือนดอกกุหลาบแดงที่เบ่งบานในแสงเย็นของยามเย็น เสียงลมหายใจของทั้งสองเป็นจังหวะเดียวกัน โลกภายนอกเลือนลาง เหลือเพียงความอบอุ่น ความรัก และหัวใจที่เชื่อมโยงกันไม่จาง เธอยิ้มบางๆอีกครั้ง และคราวนี้รู้สึกมั่นใจ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาจะอยู่ด้วยกัน ในความรักที่แท้จริงและสง่างาม ตลอดไป